วันนี้นะคะเรากับซิมาพากันไป <laughs> ทัวร์ทั่วบ้านท่าหลวงนะคะ
ไม่ตาเตรียมออกมาเลยบอก
ตอนนี้เราก็จะไปวัด วัดป่า วัดป่าท่าหลวงขี่รถ เรามีคนขับรถให้ด้วย
สวย
ตรงไปเรื่อยๆเอาก็ มีเด็กน้อยรอแม่อยู่นะคะ เนี่ย
นั่งกินข้าวกับอะไรน่าอร่อยจังเลย
ตรงไปอีกทาง เป็นตะยานแหง
เป็นตายานอีหลี ก็ดีนิดนึง
เออตรงไปโหลดน่ะ
แต่ว่าที่เหลือบอดี
แล้วก็มีผู้ประสบภัยเยอะแยะนะคะ ประมาณหกคน
วันนี้เรามาทำคอนเทนต์อีกแล้ว
ทัวร์ทั่วบ้านท่าหลวง อันดับแรกเราจะมาก่อนวัดป่า อืม เป็นตะยานไหม
อีกแล้วครับโลก
ตรงไปเลยสู
ส่งเขาวัดไปได้บ่
และ
อุ๊ยกูยาน
นี่นะคะเราก็มาหอนวัดป่าแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้
เลี้ยวห้าวเลี้ยว
เราก็สเลียวกลับไปมอง
ห่างพ่อ
นี่เราก็ออกมาแล้วด้วยค่ะเรามันเป็นตะยานโพด <laughs> อาจจะไปทั่วมองใหม่
พี่เขาซอยแหลกเนาะ
บรรยากาศดีมาก ดีดี ตอนนี้เรากำลังสิเข้าสู่หมู่บ้านมันท่าหลวง
ถ่ายบท
ถ่ายแล้ว แล้วก็มีเค้กก้อนหนึ่ง
แหลกว่าไปส่ง
ตอนนี้เราก็สลงไปนะคะ ไป ไปซ่อนพยไปซ่อนมาซะไปซ่อนพยาบาล
ไปซอย
ห้องก็สวยค่ะ
เบิ่งมันถ่าย
แล้วก็ โอเคมีคนอยู่
ไปใส่ต่อ
ซ่อนพยาบาลนะคะ
ไปใส่นี่ทางไหนต่อ
ไปตรงไปเลยตรงไปเลย ไอ้กูอันเอง หมู่บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เห็นไหม เห็นทางก่อน
มันก็น้องไก่นะคะก็เล่นอยู่ ตรงไปเลยกัน
นู่นเด็กหน่อยไปใส่เนาะ ตรงไปออกทางวัดเนาะ
ตรงตรงลงไปวัดเลย ถ้าเกิดจะพาไปเบิ่งวัดบรรทัดหลวง ไม่เบื่อ เรามีบ้านหลังนึง
เที่ยว
นี่คือบรรยากาศ ตรงไปเลย อืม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 อื
เป็นตาเหมือนเลย
ม เอาเหมือนแบบเดี๋ยวจักหน่อยกับห้องน้ำ
แบบแนมไปเนี่ยโบสถ์
ถ่ายซะเบิดเลยอ่ะ
ไม่มึงก็บ่ถ่ายอันนั้น
มีรูปพระน้ำนิดหน่อยค่ะลืมถ่าย
พระพุทธรูป
อันนี้ก็เป็นเมม นี่ก็คือสถานที่ของวัดบรรทาหลวงจ้ะ
เขาไปเบิ่งในวัดบ่
ตรงไปตรงไปตรงไป
ถ้าไผอยากรู้
ไปยังหูก็มาเด้อค่ะ ในวัดเป็นยังไง <laughs> บ่มาดอก
ปักเดี๋ยวปักพิกัดให้เด้อพี่น้อง คอนเทนต์เวอร์ ไปไสต่อนี่
ก็จะมาซอยกลาง ที่มีตลาดขนมร้านค้า
ไปร้านค้ามึง
เออ ขี่ตรงไปนั่นก็จะเห็นน่ะ กล่องสั้นเหลือง
ผู้ขับแรงเกินไปบ่
อ่าซอยมึงนี่ก็จะมีแต่หมองร้านค้า
มันเห็นเบิดบ่
เห็นเบิด
เห็นเบิดทั้งสองข้างเลยเนาะ
แม่นร้านค้าสามร้านติดกัน ก็เราจะเลี้ยวขวาไป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไปซอยใดต่อวะ
เลี้ยวบ่
เออเลี้ยวอีก
หลายซอยเกิน
เราก็สิเลี้ยวขวาไปอีกนะคะ เพราะว่าสิเบิ่งซอยอีก
มันก็มีทางสอดมันอยู่มั้ง
ใช่ กูบอกให้เอาทุกซอยไงก็สิเอาทุกซอย
ถ้ากูสิไปสอด
อันนี้ก็คือศาลาท่าหลวง
เออเราบ่ได้ถ่ายทางนี้เลยเนาะ
เราก็สิตรงไป ตรงไปพุ่มกอไลฮู้จักพุ่มกอไลบ่
บอก
ซอยเรือนบักแม็กอะล่ะกอไล
ไปทางไหนเนาะ
ไปทางนั้นล่ะก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เราก็หลุดแหน่นิดนึงนะคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสัมภาษณ์ที่กูอยู่ไส
อันนี้ก็คือซอยเขาเอิ้นมันเป็นทางเทิงเขาก็เลยอุเขาเขาก็เลยเอิ้นว่าพุ่มกอไล พุ่มหกนั่นเอง
ไปไสเลี้ยวไส
เด็กน้อยนี่ตรงมาเลยตรงมาเลยเพื่อน
อันนี้คือหยัง
ก็เป็นซอยคือกันถ้าจังออกมาทางนี้ก็ได้
อือฮึ
ตรงเพื่อนบักแม็ก
กูต้องเห็นมันแม่นบ่
เอาก็จะเลี้ยวขวาไปอีก
เอาแบบแรงแรงหรือบ่แรง
บ่แรงแล้วเนาะ
เหม็นหยังวะ
มินตอนเย็นเนาะ อันนี้ก็คือ เอิ้นว่าหยังอะไร
ใช้ก่อนไหล
เออเลี้ยวขวาไปอีก
เดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวา
อันนี้ก็เพื่อนมักแม็กนะคะ
เดี๋ยวนะบ่เห็นน่ะ
ถ้ากันสิไปแล้ว เขาก็จะเรียบเขาก็สิเลี้ยวว่าซะ
เลี้ยว
เขาก็จะเลี้ยวเพื่อจะกลับบ้าน
แล้วก็เราก็ไปทางพู้นเนาะ
อืม
จักนาทีล่ะ
หกนาที
ได้